แน่นปึ๊ก สายกองรวมกันฝั่งเดียวอีก เอ้า สายกองรวมกันฝั่งเดียวอีก เอ้า เอ้า ติดเฉย อะไรกันเนี่ย ติดก็ดี แต่ว่าน้อยเกินเนาะ ตัวน้อยโพด มีแต่ตัวน้อยๆทุกคนเอ้ย น้อยก็แบบน้อยเกิน เก็บไป ตามแต่ไม่กัด กัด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 โอเคเดี๋ยว เอ้าหลุดอืม ไซส์แบบนี้ก็พอเอาอยู่ดอก โดนแล้ว แม่นบ่วะ แม่นบ่วะ คือนิ่งแท้ เฮ้ย คันส่ำนี้ก็พอเก็บไว้อยู่
คนปลาที่เราได้เอามาจากหนองเนาะที่เราไปตึกมื้อนี้ โตที่มันน้อยแรงเราก็ปล่อยไปเนาะให้มันไปใหญ่ซะก่อน จะเลือกเอาแต่โตที่พอมีขนาดแบบเฮ็ดกินได้แหน่หั้นนะ โตที่มันน้อยเกินเราก็ปล่อยให้มันใหญ่ซะก่อนเนาะไว้ไปตึกมื้อหน้า อ่ะโอเค ขอจบคลิปเท่านี้เนาะทุกคน
ขาดขาดต่อหน้าต่อตา ฝากไว้ก่อนเถอะกลับดีกว่า